กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของ patch note ตัวใหม่ล่าสุดของ Battle Pass ซีซั่นที่ 9 ที่ปล่อยมาแล้วผมจาก Official เอาละเราก็มาดูก่อนว่าในส่วนของแผนผังการอัปเดตของซีซั่นที่ 9 นี้จะมีอะไรใหม่ๆอัปเดตเข้ามากันบ้างครับผมโดยเฉพาะตัวละคร skin ปืน และก็ในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในซีซั่นหน้าให้เราได้เล่นกัน แล้วก็มาดูกันเลย โดยในตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ patch season 9เนี่ยในเซิร์ฟจีนเนี่ยเขามีการอัปเดตล่วงหน้าแล้วผมก่อนเราอยู่ที่ประมาณสัปดาห์หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มมีในส่วนของข้อมูลที่เป็นไอเทมใหม่ๆเนี่ยหลุดปรากฏมาให้เราได้เห็นกันมากขึ้นในช่วงนี้แน่นอนนะ เริ่มอย่างแรกเลยผมกับ teaser อย่างเป็นทางการที่ลงโดย Official ผมคราวนี้คลิปก็จะชัดเจนแล้วนะเราจะได้เห็นตัวละครแต่ละตัวผมที่เป็นภาพแบบชัดๆไม่เบลอๆแล้วนั่นเองกับซีซั่น Graveyard Shift อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วผมตรงกับช่วงของอีเวนต์เทศกาลฮาโลวีนเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นตัวละครต่างๆหรือ skin ปืนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแนวโน้มที่เป็นสไตล์แฟนตาซีเป็นหลักครับผมเพื่อให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนนั่นเอง มาเล่นกับเรื่องแรกเลยผมกับวันอัปเดตซีซั่น9ผมก็จะเป็นวันที่ 4 ตุลาคมครับผมตามเวลาภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเราเนี่ยอาจจะมีบวกลบ 1 วันนะผมก็คือประมาณช่วงวันพุธหน้าหรือวันพฤหัสหน้าประมาณการนะสำหรับการอัปเดต โดยสำหรับการอัปเดตในคราวนี้ก็เหมือนเดิมจะมีในส่วนของตัวอาวุธใหม่เข้ามาแล้วก็ perk ใหม่ๆรวมถึงไอเทมใหม่ๆครับผมประจำซีซั่นให้ โดยปืนหลักครับผมประจำซีซั่นนี้ก็จะเป็นปืนสาย SMG กับตัว CX9 ที่บอกเลยว่าโคตร OP สุดๆไปเลยครับผมซึ่งพี่ลิงก็มี gameplay ตัวอย่างที่มีคนเขาไปทดลองเล่นมาเรียบร้อยแล้วนะก็มาดูแบบคร่าวๆกันนะโดยจากในคลิปนี้ผมที่เป็นตัว gameplay ผมเป็นตัวปืนแบบ pure ๆไม่ได้แต่งของก็สังเกตได้ว่าโอ้โหนิ่งโคตรโคตรนิ่งและก็ดูลั่นเร็วด้วยนะ ถึงแม้ว่าในส่วนตัว stat เนี่ยมันอาจจะดูไม่เยอะนะแต่พอเวลามาดูในเกมจริงเนี่ยเฮ้ยมันเร็วใช้ได้นะ พอๆกับ CBR4 เลยผมแล้วก็ความนิ่งเนี่ยดี damage เนี่ยอยู่ที่ 26ครับผม ถือว่า 4 นัดตายในระยะกลางนี่ไม่ธรรมดานะแล้วก็เกิดว่าดูสังเกตจังหวะที่เป็นตัว control ยิงคนระยะไกลๆเนี่ยคือแบบว่าโคตรนิ่ง ถือว่าเป็นปืนที่แบบว่าน่าสนใจน่าจับและมีโอกาสเป็น meta ค่อนข้างสูงเลยถ้าเกิดว่าดูจาก gameplay ตัวนี้นะ และก็แน่นอนมาขนาดนี้แล้วผมก็จะมีในส่วนของภาพหลุดล่าสุดของ Mythic ของ CX9 ให้ดูกันด้วยนะ
我们的旅程还远远没有结束呢。我们的旅程还远远没有结束呢。
โดยรวมเนี่ยก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งปืนที่ mythic ดูทรงแล้ว skin สวยแล้วก็ dot นี่น่าจะไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็ถัดมากับของแต่งใหม่ผมของปืน HS0405 อันนี้เขาก็บอกแล้วผมว่า confirm ว่าของแต่งจะวิธีการปลดล็อกคือทำภารกิจประจำซีซั่นเหมือนเดิมประมาณช่วงกลางซีซั่นถึงจะปลดล็อกให้ทำกัน ในส่วนของพวก blueprint นะผม Lucky Draw Legendary อันนี้เขายังไม่ประกาศว่ามีปืนอะไรผมที่เป็น Official นะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในซีรีส์ที่เป็น Trick or Treat ครับผม ให้เราได้เก็บสะสม แล้วก็เสริมข้อมูลเล็กน้อยผมเกี่ยวกับรายชื่อที่การันตีแล้วผมข้อมูลหลุดมา Legend ของซีซั่น9เนี่ยก็จะมี CX9 Mystic มี skin ของตัว Holger Halloween มี skin Mad Dog skin SKS แล้วก็ skin Locus ตามลำดับที่จะเป็น Lucky Draw ที่เราจะได้เปิดหากันในซีซั่นที่ 9 แต่สำหรับของรางวัลที่อยู่ใน Battle Pass ตอนนี้ก็มีการประกาศในส่วนของรายชื่อออกมาแล้ว ก็จะมี CR56 iMac Chopper MC k i l o b o Action แล้วก็ตัว CX9 ที่เป็นในส่วนของตัว skin ปืน แล้วก็สำหรับทางฝั่งของตัวละครใน Battle Pass ผมก็จะมี 4 ตัวเป็นตัว Witch Doctor Dreamer Port Nova แล้วก็ตัว Misty โดยตัวอย่างหน้าตาของตัวละครนะผมแน่นอนว่าก็คือตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายกับด้านขวาตรงกลางนี่คือตัวที่อยู่ในกระดาน Legend นะผมถือว่าเฮ้ยโคตรน่ารักครับผมสามสาวฮาโลวีนคือโคตรน่าเก็บและที่เหลืออีก 2 ตัวผมก็จะอยู่ในหน้าต่างตัวนี้เลย ผมก็สามารถที่จะเล็งๆดูกันได้ผมทั้งหมดนี้ในหน้านี้ก็คือตัวละครที่จะปรากฏเราจะได้กันใน Battle Pass ซีซั่นนี้นะก็คือ4ตัวหลักใน Battle Pass แล้วก็อีก1ตัวผมที่เป็นตัวอัปเกรด โดยรวมสำหรับการออกแบบตัวละครนะผม Battle Pass ในซีซั่นนี้กับในส่วนของ skin Battle Pass เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ผมเป็นทีมที่เอามาเพื่อ combo กับ Undead Sight พอดีนะ เพราะว่าจะเป็นการ return กลับมาของโหมดซอมบี้ อัปเดตส่วนเสริมในโหมดของซอมบี้ผมก็แน่นอนว่าการมาของ Undead Sight ก็เท่ากับว่า camo พิเศษผมที่เป็น Ether เนี่ยก็จะกลับมาให้เพื่อนๆสามารถได้ทำอีกครั้งหนึ่งแล้วผม อันนี้ก็คือโหมดซอมบี้ Undead Sight ที่อยู่ในโหมด BR แล้วก็ในโหมดของซอมบี้คลาสสิก ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตัวคลาสใหม่เข้ามาผมที่เป็นตัวคลาสป้อมปืน ก็จะทำให้มีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นบวกกับการ add เพิ่มในส่วนของของรางวัลต่างๆครับผมให้ผู้เล่นผมสามารถเข้ามาเก็บได้ในการเล่นโหมดซอมบี้ทั้ง 2 แบบนี้ แล้วก็ถัดมากับการอัปเดตในส่วนของตัว perk ครับผมที่สามารถยิงด้วยกระสุน launcher แล้วมีโอกาสที่จะ stealth score streak ของศัตรูได้ ก็จะมีอัปเดตเข้ามาเหมือนเดิมอยู่ในภารกิจให้เราสามารถทำเพื่อเก็บปลดล็อก แล้วก็ต่อเนื่องด้วยในซีซั่นหน้าเนี่ยจะเป็นการ re เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ซีซั่นใหม่ เพราะฉะนั้นก็จะมี camo ใหม่ทัวร์นาเมนต์อัปเดตเข้ามาผมก็จะเป็น camo ที่มีชื่อว่า Carbon Fiber Camo ลักษณะของตัว Carbon Fiber Camo ผมก็จะมี gameplay ประมาณนี้ผมก็จะเป็นอารมณ์แบบสีดำๆที่มันเป็นแบบด้านๆหน่อยผมเหมือนกับ carbon fiber นั่นเองนะก็ถือว่าสวยเลยผมถือว่าน่าเก็บน่าสะสมก็ปลดล็อกจากทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะถัดมาเมื่อเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนผมอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยผมก็คือแผนที่ในธีมอีเวนต์ฮาโลวีนอย่างเช่นด่าน Standoff หรือ map ใหม่ผมก็จะมีการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมรวมถึงกับการเพิ่มในส่วนของโหมด arcade พิเศษประจำอีเวนต์ฮาโลวีนซีซั่นนี้ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่บอกนะว่าไออีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยมันเป็นยังไง ผมก็เดี๋ยวเราลองเดากันอีกทีนึงกับอีเวนต์ Jack O'Lantern ถัดมาในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมฮาโลวีนนะผมก็สำหรับของรางวัลหลักๆครับผมที่เป็น main หลักก็มีการประกาศมาแล้วก็คืออย่างแรกกับตัวละคร Ajax ใน skin ที่เป็นตัว Flash Golem เหรอ <laughs> นึกไม่ออกเลยมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งครับผมกับ skin epic ของปืนไคโล141ที่เป็นของรางวัลนะผม กิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเก็บแต้มเหมือนเดิมครับผมน่าจะเล่นทั่วๆไปนี่แหละ เก็บในส่วนของตัว Pumpkin Candy ครับผมเพื่อเอามาแลกไอเทมแล้วก็จะมีอีเวนต์พิเศษผมที่เป็นอีเวนต์ Ghost Shell หลักๆเลยก็คือน่าจะเหมือนเดิมครับผมก็คือฆ่าศัตรูทำภารกิจที่เขากำหนดเอาไว้ ก็จะได้ในส่วนของตัวแต้มเอามาแลกของอีกเหมือนกัน ต่อเนื่องกันด้วยในส่วนของโหมด Arcade ตัวใหม่ผมที่เป็นโหมด Arcade เป็นยึดจุดที่สามารถเคลื่อนที่ได้ อันนี้พี่ลิงก็พูดไปแล้วผมกับตัว Portal Zone กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับปรุงระบบ rank ครับผมในส่วนของโหมด Search and Destroy แล้วก็โหมดอื่นๆ ที่จะมีปัจจัยอื่นๆ รวมถึงถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด rank ในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีของรางวัล drop ที่เป็นตัวอีเวนต์ได้มากขึ้นกว่าปกตินะ และก็สำหรับ Battle Pass Vault Return ในซีซั่นนี้เนี่ยจะพิเศษมากๆเลยผมก็คือกลับมาทั้งหมด 2 ซีซั่นด้วยกัน ก็มาเริ่มกับซีซั่นแรกเลยผมกับ Nightmare โดยสำหรับซีซั่น Nightmare นี้ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกับซีซั่นที่เป็นตรงกับช่วงฮาโลวีนของปีที่แล้วพอดีผมถือว่าก็อยู่ในธีมลุคฮาโลวีนนะ มีในส่วนของตัวปีศาจนะผมกับนักล่าปีศาจskin ปืนนี่บอกเลยว่าโคตรเด็ดโดยเฉพาะ skin Peacekeeper MK2 ในซีซั่นนี้ผมคือแบบว่าโคตรแจ่มแมวเป็นอีกหนึ่งตัวท็อปเลยของ Peacekeeper ที่ใช้งานได้ดีมากๆ อยู่ใน Battle Pass ให้ได้เป็นเจ้าของกันนั่นเองก็ใครอยากได้ก็รอได้เลยผม ตัวละครก็สวยด้วย skin ปืนก็ดีด้วยด้วยว่าโคตรตอบโจทย์ และ Battle Power Return ตัวที่ 2 ครับผม กับในซีรีส์ Tag Force 141 อันนี้เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายทหารนะผมเรียกได้ว่าถูกใจแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครพี่พลาดสายทหารตัวนี้ไป แล้วอยากได้สายทหารผมที่แบบเป็นแบบนักรบเข้มๆนะผมแต่งตัวแบบเดือดเดือดดุดันดุดันนะผมสมกับเป็นเกมยิงปืนเนี่ย บอกเลยซีซั่นนี้ไม่ควรพลาด แล้วก็ที่สำคัญ skin ใช้งานได้ดีหลายกระบอกครับผมก็ skin ดีตัวละครก็เท่ก็ถือว่าตอบโจทย์win-win อีกเช่นกันสำหรับสายทหารก็ฟินๆเลยผมสำหรับคนที่พลาดไปก่อนหน้านี้นะ เอาจริงๆเนี่ยแค่ Battle Pass มีพี่โก๊ตเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับการ return กลับมาในคราวนี้นะ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะผมของ Patch Note Battle Pass ซีซั่นที่ 9 ที่มีการปล่อยออกมาจาก Official ก็เหมือนเดิมเพื่อนๆ ดูจบแล้วคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ Patch Note ตัวใหม่นี้ถูกใจกันหรือเปล่าผมกับในส่วนของธีมแฟนตาซีฮาโลวีนและเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมผมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และสวัสดีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ